กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันสองวันนี้นี่ข่าวตำรวจนี่มาแรงนะ พูด คือความจริงนี่ มันเป็นการมองตำรวจนะ ไม่ใช่ว่าเขาพูดเองหรือทำอะไรเอง เหมือนกับการที่คุยหาสิ่งที่ทำ มัน ทุกคนเนี่ยพูดใกล้เคียงกันคือมันทำแม่งทำแม่งอยู่บางคนปากไวก็ด่าเลยนะ ก็ดูดูดูไปทั้ง คดีลุงเปียก ทั้ง มาฟัง ไอ้หน้าขาว เออเดี๋ยวนี้หน้าไม่ขาวนะหน้าแหลมนะไอ้หน้าแหลมพูดก็อืม รู้สึก เออ มันกลับตัวไม่ทันนะ สิ่งที่แปลกๆมันมีแปลกมากด้วยนะ กรณีลุงเปียกก็เออ มันเป็นไปได้ไงคนเมาเหล้าไปรับสารภาพว่าฆ่าเมีย เฮ้ย เฮ้ย มันมันอะไรกันเนี่ย มันก็ต้องดูกันนะนะ ว่า นานๆไปมันจะเป็นยังไงเดี๋ยว คลิปสักคลิปสองคลิปสามนี่ก็จะ มาลงลึกคดีนั้นดูแต่วันนี้เนี่ย เอ่อไปฟังหน้าแหลมมานี่รู้สึกว่า มันจะพุ่งเป้าตำรวจนะ ไม่ถึงกับพุ่งเป้าจนบอกว่าทำอะไรผิดขนาดนั้น แต่บอกว่า อะไร แบบ เอ๊ะเขาใช้คำว่าอะไรตังหิดตังหิดอยู่หรือคือมันไม่ค่อย เป็นที่ สิ่งที่พูดเลยก็คือไม่เห็นด้วยการทำงานของตำรวจ นี่คือหน้าแหลมพูด เอ่อลักษณะนะ ลักษณะของหน้าแหลมนี่เท่าที่สังเกตมา ก็จะค่อยๆขึ้นนะเขาเรียกภาษาอะไรนะได้คืบเอาศอก นะ ถ้าเราจำได้นี่ใกล้ๆวันคำฟังคำพิพากษานี่ที่ก็เอ่ยชื่อ นายตำรวจท่านหนึ่งนะไม่รู้เป็นผู้การหรือว่ารองนะตอนนี้ ก็ไม่รู้เราก็ไปพวกเรารู้อยู่แล้วล่ะเขาเอ่ยชื่อใครที่มาตบหลังเขา ประมาณตบหลังปลอบใจนะ อันนั้นไม่รู้ว่า หน้าแหลมจะรู้ผล คำพิพากษาหรือว่ามีแนวโน้มที่จะทราบผลไหม ก็ความจริงเราเราพูดกันก็ไม่มีใครรู้ก่อนหรอกนะแต่แนวโน้ม ที่เขา มีการยืนยันอะไรทำนองนี้นะ เพราะว่า เขาเองก็ ถ้าฟังดีๆนี่หน้าแหลม ประมาณว่า อยู่ฝ่ายที่ถูก นะอยู่ฝ่ายที่ถูก เพราะว่าเวลาเขาพูดว่าหากฉันอยู่ฝ่ายนี้ก็คือฝ่ายลุงป้าเนี่ยฉันก็เป็นไอ้สารเลวสิ ส่วนมากก็คือเอาผลนะเอาผลส่วนว่าความจริงจะเป็นอย่างไรนี่เราไม่รู้หรอกเพราะว่า พูดไปพูดมาหน้าแหลมเนี่ยก็เหมือนกับ ว่าทุกอย่างนี่เขาทำเองไม่ได้พูดเองไม่ได้ ก็จะมีใครบังคับให้พูดหรือมีใครแต่งเรื่องให้พูดประมาณนี้ พอมาวันนี้เนี่ย แม้คดีจะผ่านไปเนาะเขาก็ไม่ได้หันหลังให้หมดนะ มันจะเหมือนในสมัยก่อนหรือเปล่าว่า เออคือ เราไม่ได้จากท่านไปไหนเรายังอยู่กับท่านไม่รู้ว่าอยู่ภูเหล็กไฟกี่คนตอนนี้นะ เอ่ออาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้วางใจแล้วก็ได้ว่าอืมเป็นไปตามที่ เอ่อ มุ่งหมายละอาจจะหนีกลับกันแล้วก็ได้ ถึงทำให้หน้าแหลมนี่รู้สึกปลอดภัย ที่ จะจะพูดเรื่องลึกๆขึ้นเกือบทุกวัน ปัญหาหนึ่งที่ไม่ตก คิดไม่ตกเลยก็คือ ทำไมตอนนี้เนี่ยไปเพ่ง ใส่ ผู้สูญเสียว่าเป็นคนเลว ขนาดขนาดหนักเลยนะถ้าดู ทั้งสองต่อออกมานี่สลับกันออกนะ ถ้าดูความ ขัดแย้งกันถ้าเป็นขัดแย้งในครอบครัวดูมันจะหนักเกินกว่าหรือว่าเป็นการแสดง อันนี้นี่เราไม่รู้วันนี้เนี่ยเรามาวิเคราะห์แต่ เฉพาะเรื่องที่ว่า ความลับของเขาในในเรื่องเหตุการณ์ ที่เขานี่ไม่พอใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ถ้าทำว่าถ้าถามว่าเขาอยู่กับ กับคืออิงเจ้าหน้าที่ตลอดมาไหมในความในความคิดผมเขาก็ไม่ได้แบบว่าเออแม้จะบอกเคยบอกบางครั้งนะว่าเออเจ้าหน้าที่ก็มาตกปลาบ้างมานอนเล่นบ้าง แต่ ถ้าพูดถึงว่าเขาถูกปฏิบัติอย่างผู้ถูกสงสัยหรือว่าคำพูดเขาเชื่อได้ไหม นั้นนี่มันมีก็คือการเอาไปเข้าเครื่องจับเท็จนั่นเอง แต่ฟังดูแล้วนี่ เราคิดไปนะเราเราคิดแบบนักกฎหมาย ว่าทำทำไมล่ะ ถ้อยคำของคนในครอบครัว สามหลังนี่ถึงไม่มีประโยชน์จน จนไม่เอาขึ้นสู่ศาลเรามองสองด้านนะครับ ในในคดีอาญาจะมีทนายสองฝ่ายก็คือทนายแผ่นดินก็คืออัยการ นะที่จะนำคดีขึ้นสู่ศาลในคดีอาญาแผ่นดินแบบนี้นะครับส่วนทนายฝ่ายตรงข้ามก็เป็นคนละเรื่องกัน ดูแล้วนี่ ผลยังไม่ดีใจ แล้วก็มีคำพูดที่หลายอย่าง ซึ่งอ่ะมีปัญหาอะไรที่จะต้องตีตัวออกห่างผู้สูญเสีย บอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยทุกคนออกมาแล้ว ตาออกมายายออกมาน้องสาวออกมา คือพูดง่ายๆคือไม่เห็นด้วยกับพี่สาว เอ้า พี่สาวก็ชนะคดีแล้วทำไมไม่เห็นด้วย การปฏิบัติตัวของพี่สาวอะไรเหรอที่ทำให้ ที่ทำให้เขาเนี่ยไม่อยากอยู่ในจุดที่สนับสนุนพี่สาวคนรอง อันนี้นี่พูดลำบากนะ ถ้าบอกว่าเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยก็ไม่เห็นเป็นตัวเงินที่น่าตกใจอะไรนะ ก็ยืมกันไปยืมกันมา เอ่อค้างค่านั่นค้างค่านี่ แต่ค้างนี่มันเกี่ยวอะไรกับน้องสาวคนเล็ก ไม่เกี่ยว เออ แล้วคนที่ถอยมาจนถอยหมดหมดจนว่า ฝ่ายฝ่ายนี้นี่ผู้สูญเสียนี่อยู่คนเดียวเลย นะ ถามว่าเข้าไปฝ่ายนั้นไหม ไม่เข้าไปแต่พยายามพูดเสมอว่า ถ้าลุงป้านี่เข้ามาหาครอบครัว หนักจะได้เป็นเบา พูดแปลกนะ <laughs> ในในหน้าแหลมนี่คำว่าหนักเป็นเบาเนี่ย ถ้าทำผิด มันจะผิดน้อยผิดมาก ก็ถูก ตราหน้านั้นแหละว่าเป็นคนไม่ดีนะ จะว่าหนักก็เป็นเบานี่ มันเป็นถ้อยคำที่ไม่ คือไม่อยากไม่อยากเอานะ <laughs> ไม่อยากไม่อยากเอาเลย ไอ้ที่หนักแล้วเป็นเบาเนี่ย เขาต้องการที่ว่าไม่ได้ทำมากกว่า มีอะไรล่ะที่จะยืนยันแบบนั้น เดี๋ยวนี้นี่แม้จะเพ่งเล็งไปที่ว่า เออ เราไม่ชอบตำรวจหรอก แต่คลิปที่เปิดมันก็ไม่ใช่ เปิดลักษณะที่ การกระทำของตำรวจนี่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย เท่าที่ฟังเท่าที่เปิดมาก็คือคลิปที่ป้าไปพูดกับ ยายนะ ว่า ตำรวจนี่ไว้ใจไม่ได้หรอก พูดกับเราดีๆให้เราหานั่นหานี่สุดท้ายมันค้นรถเราอันนี้มันเป็นคำธรรมดานะครับสำหรับคนที่ถูกปฏิบัติแบบนี้แล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาเจ้าหน้าที่ที่ไม่เคยเชื่อใครอยู่แล้วนะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำตามสิ่งที่เขาเชื่อ เพราะฉะนั้นนี่มันไม่ใช่คลิปที่ยืนยันการกระทำที่เจ้าที่ทำไม่ คือทำไม่ถูกต้องจน จนคนในครอบครัวนี้ไม่เห็นด้วย ถามว่าแต่ก่อนทำไมไม่บอกไม่พูดมาล่ะคำว่าไม่เห็นด้วย อันนี้ไม่รู้นะ <laughs> อันนี้อาจจะเป็นว่าเออมีคดี เอ่อตะเปียกมีขึ้นหรือเปล่านะหรือเป็นยังไงแต่เขาใส่มาหลายวันแล้วนะในเรื่องที่ นู่นแหละเหมือนผมกล่าวไปถึงนู่นแหละ ก็ก็ประมาณว่า แซะนะแซะนายตำรวจท่านนั้นว่ามาตบไหล่เขา แล้วตบไหล่นี่ปลอบหรือว่าคงไม่ ทำบอกว่าให้ทำให้ทำเพราะว่าเขาไม่มีหน้าที่ปฏิบัติเลยน่าจะเป็นปลอบว่ามึงด่าเข้ามาสองปีแล้วดีมากเลยประมาณนั้นหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจเมื่อวิธีการต่างๆเนี่ย เริ่มถูกตำหนินะเดี๋ยวนี้นี่ถามว่าเป็นยังไง ก็คง คนที่มีโอกาส ทำให้กระกระจ่างได้ที่สุดก็น่าจะเป็นหน้าแหลมนี่แหละเพราะว่าใกล้ชิดแล้วก็ คน <laughs> แม้มันจะบอกว่ามันเป็นคนเลวนะชอบอัดคลิปแต่เราก็ชอบนะว่าอัดไว้ก็ดีนะเรามาเปิดฟังว่ามันได้สาระไหม มันมีสาระไหมสุดท้ายนี่ สิ่งที่ สตช <laughs> ประกาศหนักประกาศหนาว่าเป็นการสืบสวนที่เป็นโมเดลใหม่เลยนะว่า ประมาณว่าเอามาเป็นตัวอย่างที่ดีได้เนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนใครพูดจะเป็นเหมือน ไอ้หน้าแหลมพูดว่าไม่เห็นด้วยการทำปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ หรือว่ามันจะเป็นเหมือนที่เขาต่อสู้ในศาลว่าการกระทำบางอย่างนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่สามารถรับฟังได้ประมาณนี้นะ หรือว่าจะเป็นตามที่โมเดลใหม่เป็นสิ่งที่สุดยอดมากในการทำอันนี้หากหันมาถามผมนะ เอ่อผมเองก็เราเราก็รู้อยู่แล้วว่าผมยังเชื่อฝ่าย จำเลยอยู่เสมอว่า ไม่น่าจะได้ทำผิดหรอกนะมันก็ต้องดูกันไปให้ผมตัดสินไม่ได้นะผมเองก็ไม่ได้สนิทชิดเชื้อแล้วไม่ได้เอา ข้อข้อความที่ตำรวจทำหรือ อะไรมา วิเคราะห์มากมายนะเพียงแต่ว่าเพียงแต่ติงติงเสมอในคำที่ว่าอนุมานอนุมานว่าอนุมานว่านะ มันลำบากที่จะใช้กับ คดีอาญานะเพราะว่าอะไรอนุมานก็คือการคาดเดาอย่างมีเหตุผลนั่นเองหากการคาดเดาอย่างมีเหตุผลจะทำให้ศาลเชื่อโดยสุด โดยปราศจากข้อสงสัยนี่มันก็ ทำใจลำบากนะขนาดพูดตรงๆเลยว่าเห็นหรือได้ทำไม่ต้องใช้อนุมานบวกเนี่ยบางทีศาลก็ยังไม่เชื่อเลยว่า เห็นในลักษณะไกลเกินไป ไม่น่าเชื่อว่าเห็นใกล้เกินไปจะจำสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างกันซึ่งเคยเห็นในหลายคดีครับแบบนี้เพราะฉะนั้นนี่การที่ฝ่ายที่อนุมานว่านี่เหมือนกับชนะนี่มัน ในความคิดผมนะผมไม่ค่อยเห็นด้วยหรอกนะก็ดูดูไปนะเพราะว่ามันยังไม่จบแค่นี้ส่วนไส้กี่ขดหรือวิธีการปฏิบัติของ ของเจ้าหน้าที่ ซึ่งอย่าว่าตาหน้าแหลมพูดเลยนะ ตาก็เคยพูดเป็นในใน รวมถึงผู้สูญเสียเองก็เคยพูดเป็นในในว่าใครบอกให้สงสัยอันนี้นี่นานไปพวกเราจะรู้ข้อเท็จจริงทั้งหมดนะ ก็ต้องอดทนเอาหน่อยนะส่วนว่า คดีนี้จะ ดังจนต้องติดเกาะติดตลอดไหมก็คงไม่ไม่ไม่หรอกครับเพราะมันเป็นช่วงที่ทิ้งมันมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นหลายเรื่องที่เกิดขึ้นมาผมเองก็อาจจะได้เข้าไปสู่การ วิเคราะห์ วิเคราะห์บ้างให้ข้อกฎหมายในแนวทางของผู้ คือแนวทางของทนายจะไม่เหมือนแนวทางของตำรวจนะยิ่งไม่เหมือนแนวทางของนักข่าวนะเพราะว่า ด้วยหน้าที่ที่เคยปฏิบัติมันแตกต่างกันโอเคครับวันนี้เรามาตั้งข้อสังเกตว่า เขาเขาเรียกว่าอะไรหมูหน้าแหลมไม่กลัวน้ำร้อนหรือเปล่านะประมาณนั้นสวัสดีครับ